ร้าน Crystal Shop ร้านเติมเกม Roblox ที่รับประกันการเติมไวทันใจ มีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 8 มีบริการ gift item กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ สูงถึง rate 10 อาทิเช่น map Blox Fruits King Legacy นอกจากนี้ยังมี ID ไก่ตัน ID เทพ map Blox Fruits และ King Legacy รวมไปถึงบริการรับฟาร์มหาของต่างๆ และยังมีหมวดของแต่งตัวสุดหล่อเท่ อาทิเช่น Roblox Code Toy Code Face Code และโค้ดสุ่มทุกซีรีส์แบบไม่ล็อกของ และสินค้าใหม่ที่เป็นโค้ดแบบสุ่มเลือกพร้อมของเล่นตามซีรีส์ก็มี อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับแอดมินบริการดีตอบไวมาก
หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ VIP Server สูงถึง rate 7 ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hopestore.com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นะซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาจัดอันดับนะครับผม 5 นิสัยของผู้เล่นสายล่าค่าหัวนะที่แบบเพื่อนๆในเกมไม่ค่อยชอบมากที่สุดนะครับผมก็สำหรับ map นี้เนาะยอมรับเลยนะครับว่าการ PVP นั้นสนุกนะครับผมทำให้แบบหลายๆ คนอยากมีค่าหัวเยอะๆเพื่อไปเอาอวดเพื่อนอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่สนวิธีการนะครับผมว่าจะเป็นการล่าคนฟาร์มอะไรอย่างงี้นะฮะเปิดโปรเปิด bot อะไรอย่างงี้ยกพวกลุมอะไรอย่างงี้นะมันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งเนี่ยฮะถือว่าเป็นเสน่ห์แล้วกันนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ พี่ได้ทำการเปิดโหวตนะครับผม 5 นิสัยนะผู้เล่นที่แบบเพื่อนๆไม่ค่อยชอบนะฮะ ก็ได้ผลการโหวตมาประมาณ 13,000 โหวตนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูอันดับที่ 5 กันเลยดีกว่านะฮะ อันดับที่ 5 นะ ก็คือ คนที่เปิดเราก่อนนะฮะ พอแพ้แล้วก็บอกว่าเราใช้โปรนะ อันนี้นะครับผมเป็นอันดับที่ 5 นะฮะ ก็คือมาท้าเฮ้ยนาย1-1เราไหม พอสู้แพ้เขานะแล้วบอกว่าเราใช้โปรอะไรอย่างงี้นะก็เป็นอันดับที่ 5 ไปนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะที่ไม่มีตัวอย่างนะ อันนี้ก็จะมาแบบประมาณพูดเฉยๆนะฮะ โอเค ก็อันดับต่อไปนะครับผมเป็นอันดับที่ 4 นะ ก็คือสาย toxic เนี่ยก็คือแบบชนะแล้ว <laughs> noob easy อะไรเงี้ยมาว่าอะไรเงี้ยนะครับ มาเหยียดหยามนะ ดีไม่ซ้ำศพเหมือน Free Fire นะ เห็นศพแล้วซ้ำอะไรอย่างงี้นะฮะ <laughs> โอเค อันนั้นก็เป็นอันดับที่ 4 นะฮะ แล้วก็อันดับที่ 3 นะครับผมก็จะเป็น โดนล่าตอนฟาร์มเลเวลนะฮะ ก็คือ คนที่ยังเลเวลไม่ตันอ่ะเขาก็ฟาร์มเขาใช่ไหมแล้วก็แบบคนแบบอยากได้ค่าหัวเขาก็ไม่สนใช่ไหมเขาก็จะเอาอย่างเดียวนะครับก็คือเห็นใครฟาร์มเลเวลอยู่นะคือพุ่งเข้าไปใส่เลยนะคือเขาไม่น่าจะตอบโต้เราคือได้ค่าหัวมาง่ายๆก็คือจัด combo ชุดใหญ่ไฟกระพริบเข้าไปเลยนะโดยไม่สนแบบความรู้สึกของเพื่อนๆเลยนะว่าเขากำลังฟาร์มอยู่นะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นอันดับที่3นะฮะ แล้วก็มาถึงอันดับที่2นะฮะก็คือ ผู้เล่นที่แบบใช้พลังแห่งมิตรภาพ <laughs> นั่นก็คือมีเพื่อนเยอะอะทำไมอะเก่งจริงก็ไปหาเพื่อนมาช่วยสิอะไรประมาณนี้นะครับก็คือยกพวกนะครับผมมาลุมนะฮะลุมไม่พอนะครับพอชนะแล้วก็บอก easy ต่างหากนะครับอันนี้คือแบบจะทำให้แบบ นัก PVP คนอื่นหัวร้อนเอาได้นะฮะก็คือการ PVP แบบนี้มันรู้สึกว่าแบบมันไม่แฟร์ใช่ไหมแต่ความแฟร์มันไม่มีในโลกโจรสลัดใช่ไหม อันนี้เข้าใจนี่เข้าใจนะฮะโอเคก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คืออันดับที่1เนี่ยก็คือการใช้โปรแกรมนะครับผมในการล่าค่าหัวนะเมื่อก่อนนะพี่เคยเจอครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ครั้งหนึ่งอะหลายครั้งแล้วจะเป็นโปรนะครับผมแล้วก็ใช้หนังกระติกยิงนะฮะจากบนหัวนะฮะ มายืนยิงเลยแปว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 อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือน่าเกลียดนะฮะแล้วก็มีโปรใหม่ล่าสุดนะพี่เคยไปเห็นใน TikTok นะก็คือโปร combo นะฮะคือแบบเขาจะใช้แบบ combo ได้ไวมากไม่เหมือนนิ้วมนุษย์กดนะก็คือเข้าระยะ skill เขาคือแบบ รัว skill มาเลย คือแล้วแบบ รัว skill ได้แบบไวมากๆเลยนะครับอันนี้พี่สังเกตนะพี่ไปดูใน TikTok มานะครับแล้วพี่เคยโดนไปครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นพี่ไม่ได้อัดคลิปนะฮะก็จะมีประมาณนี้สำหรับ5อันดับนะครับผมแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะก็คือแบบ มาท้านะฮะนาย1-1กับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้พอแบบเลือดเขาน้อยนะฮะคือเขาจะถอยไปตั้งหลักไกลมากฮะคือแบบเราสู้กันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเขาถอยไปนู่นฮะ ถอยไปนู่นพอเราวิ่งตามนะบางคนเขาใช้ผลประตูนู่นเขาไปเกิดนู่นเกาะกลางฮะ คือแบบตั้งหลักไกลมากแล้วทำให้เราแบบ เสียเวลาเนาะ ไม่พร้อมจะเสียค่าหัวแล้วจะมาท้าทำไมใช่ไหมครับโอเคก็มีประมาณนี้นะฮะก็ระบายได้นะฮะใครอยากระบายมาระบายใต้คอมเมนต์นี้ได้นะก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าไม่มีคลิปประกอบนะฮะก็อันนี้ก็มาแค่เปิดโพลนะครับผมสำรวจเฉยๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นโพลนะที่พี่ไปโพสต์ไว้ในชุมชนนะครับผมก็อันนี้นะโหวตนักล่าค่าหัวที่น้องๆไม่ชอบที่สุดนะเป็นเพิ่มเติมได้นะก็คืออันดับ1เลยนะครับ 67% ใช้โปรล่านะครับอันนี้ก็คือแบบบางคนที่แบบ PVP ไม่เก่งนะแต่อยากแบบมีค่าหัวเยอะนะก็เลยไปเดินทางสายมืดนะครับอาจโดนแบนได้นะฮะอาจโดนแบนได้นะสำหรับวิธีนี้นะก็ขอเตือนเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะโอเค ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะที่รับชมมาจนจบด้วยนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย